ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ น้ำตาในวันสุดท้ายของชายผู้ไม่เคยเห็นแก่ตัว โรเบโต ฟีร์มีโน เท้าของเขาสัมผัสสนามในนาทีที่ 72 หลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ การลงเล่นในนัดนี้ของเขาคือภาพที่แฟนบอลของทีมอยากเห็น อยากให้เขาได้เหยียบลงบนผืนหญ้าของแอนฟิลด์เป็นครั้งสุดท้ายในฐานะนักเตะลิเวอร์พูล งานอำลาวันนี้มันเหมือนเขียนบทมา เมื่อเป็นเขาที่กระโดดชาร์จประตูตีเสมอให้กับหงแดง ไม่ให้ทีมแพ้ในวันนี้ ประตูของนักเตะผู้ไม่เคยเห็นแก่ตัว หนึ่งในนักเตะที่เดอะค็อปรักที่สุด โรเบโต ฟีร์มีโน อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เลข 8 คือตัวเลขจำนวนฤดูกาลที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูล สถานที่แห่งนี้กลายเป็นเหมือนบ้านของเขา มันคือความผูกพันที่ยากเกินบรรยาย จากเด็กบราซิลที่เติบโตในสลัม เดินทางมาล่าความฝันที่แผ่นดินอังกฤษ ห่างไกลบ้านเกิด ใครจะคิดว่าวันสุดท้ายที่เขาได้เล่นในสนามแห่งนี้ เขาจะจากไปอย่างตำนาน แฟนบอลจะสรรเสริญชื่อเขา ร้องเพลงบอกลาเขา ทั้งที่นักเตะคนนี้ไม่ใช่ลูกหม้อ ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ world class ที่คว้าบัลลงดอร์แต่เขากลับเป็นนักเตะที่กุมหัวใจกองเชียร์ไว้ได้มากมาย ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2015-2016 ลิเวอร์พูลปล่อยตัวกองหน้าที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมไปหลายคน ราฮีม สเตอร์ลิง ลิกกี้ แลมเบิร์ต ฟาบิโอ บอลินี ยาโก อัสปาส และมาริโอ บาโลเตลลี่ทำให้พวกเขาต้องหาคนมาเพิ่ม หนึ่งในนั้นคือคริสเตียนเบนเทเก้ที่ฟอร์มกับวิลล่าดูดีเหลือเกิน ทีมจึงสอยมาด้วยราคา 32 ล้านปอนด์พร้อมความหวังอีกหนึ่งคนคือโรเบโต เฟมิโนกองหน้าจากฮอฟเฟนไฮม์ผู้ซึ่งยิงได้แค่ 7 ลูกในบุนเดสลีกาซีซั่นล่าสุดก่อนย้ายมาแอนฟิลด์แถมยังมาด้วยราคา 28 ล้านปอนด์รวมโบนัส แฟนบอลก็ต่างตั้งคำถามว่าจะฝากความหวังไว้ได้เหรอ แม้จะเป็นกองหน้าตัวต่ำแต่ประตูมันก็ดูน้อยไปหน่อย หลังเฟมิโนมาร่วมทีมได้ไม่กี่เดือน กุนซืออย่างเบรนแดน โรเจอร์ก็โดนปลด แล้วให้เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมแทน คล็อปรู้จักเฟมิโนดีอยู่แล้วเพราะมาจากลีกเยอรมันเหมือนกัน นั่นทำให้เขารู้ว่าเฟมิโนเล่นแบบไหนถึงจะฉายแววได้มากที่สุด ตัวหลักตัวจริงอย่างแดเนียล สเตอร์ริดจ์นอนอยู่ที่เตียงโรงพยาบาลบ่อยกว่าลงสนาม นั่นทำให้บ๊อบบี้ได้โอกาสลงเล่นเต็มที่ ซีซั่นนั้นเขายิงได้ 11 ประตูในทุกรายการ พูดตามตรงก็น้อยไปหน่อยในฐานะกองหน้า แต่เขาก็ได้ใจแฟนบอลด้วยความขยันและใจสู้ คล็อปปรับบทบาทของเฟมิโนจากกองหน้าตัวต่ำให้กลายเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือ false nine เป็นเหมือนกองหน้าตัวรับ คล็อปบอกว่าเฟอร์มิโนนี่แหละคือกองหลังตัวแรกในเกมรับของลิเวอร์พูลทุกอย่างมันดูสวยแต่ยังเหมือนไม่ชัด จนกระทั่ง 2 ปีต่อมาแนวรุกสามประสานเฟอร์มิโน มาเน่ ซาร่าก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันจนครบ และนี่ทำให้บ๊อบบี้กลายเป็นร่างทองฤดูกาล 2017-2018 ฤดูกาลแรกที่3ประสานมากันครบ เขายิงไปถึง 27 ประตูในทุกรายการ เป็นรองเพียงแค่ซาร่าเท่านั้น สไตล์ฟุตบอลของบ๊อบบี้คือความขยัน ด้านความสามารถอาจจะพูดได้ว่าเก่ง แต่ไม่สุดสักทาง เขาเร็วแต่ก็ไม่เร็วมาก เลี้ยงบอลดีแต่ก็ไม่ใช่ระดับจอมเทคนิค ทำประตูได้แต่ก็ไม่ใช่ในระดับตัวจบสกอร์ปลิดชีพ แต่การที่เขามีความสามารถรอบด้าน มันทำให้เขาเล่นได้หลากหลาย ประกอบกับความขยันที่เหนือใคร ทำให้เขาคือตัวยืนในทีมไล่ล่าแชมป์ของคล็อป มันคือการบ่งบอกว่านอกเหนือจากความสามารถ คือทัศนคติ ความขยัน ใจสู้ไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้ที่เฟอร์มิโนมี มันเป็นสิ่งที่สอนกันไม่ได้ครับ บ๊อบบี้เป็นนักเตะสำคัญของทีมมาตั้งแต่ปี 2015 เขาคือนักเตะในยุคนั้นเพียงไม่กี่คนที่ยังอยู่กับลิเวอร์พูลมาจนถึงตอนนี้ครับ เขาทำงานกับเจอร์เกนคล็อปมาตั้งแต่คล็อปมาถึงแอนฟิลด์ เรียกได้ว่าเป็นนักเตะคู่บุญก็พูดได้ เขาอยู่กับทีมในทุกโมเมนต์ การผิดหวังในนัดชิงลีกคัพและยูโรปาลีกในฤดูกาล 2015-2016 เป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2017-2018 แชมป์แรกของเฟอร์มิโนในสีเสื้อลิเวอร์พูลของเขาคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018-2019 เขาคือขุนพลที่คว้าแชมป์เอฟเอคัพ1สมัย ลีกคัพ1สมัย แชมเปี้ยนลีก1สมัย สโมสรโลก1สมัย และแน่นอนแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสรในฤดูกาล 2019-2020 เขาคือหัวจักรสำคัญ เป็นนักเตะคนเดียวที่ลงเล่นครบ 38 นัด และเป็นตัวจริงทุกนัด เขาคือคนสำคัญที่ตรงกับปรัชญาของคล็อปมากที่สุดแล้วครับ มันหายากนะที่เราจะได้เจอคนอย่างบ๊อบบี้ เขาไม่มีความเห็นแก่ตัวใดๆเลย เขาเหมือนกับว่าเอาบอลไปสิ เอาบอลไป ส่งบอลให้เพื่อน แล้วเขามีความสุข จนสุดท้ายต่อให้ยิงไม่ได้เลย ก็ไม่สนใจ เขาคือคนเชื่อมเกม เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน สถิติไม่สำคัญเลย แต่เขาคือผู้เล่น world class นี่คือคำยืนยันจากคล็อปในซีซั่นที่ลิเวอร์พูลนั้นเป็นแชมป์ลีกครับ วันที่เจอกับเลสเตอร์ เขาเข้ามาที่สนาม แต่ไม่มีชื่อลงเล่นเพราะยังบาดเจ็บ แฟนบอลร้องเพลงให้เขานานถึง 11 นาที คงไม่มีนักเตะคนไหนที่ได้รับการยกย่องเวลาไม่ได้อยู่ในสนามนานขนาดนั้น เฟอร์มิโนบอกว่าวันที่เจอกับวิลล่าที่แอนฟิลด์ต่อให้เขาไม่ฟิต เขาก็จะลงเล่นให้ได้ และเชื่อว่าเขาคงร้องไห้แน่ๆ 100% แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ หลังจบ 90 นาที น้ำตาลูกผู้ชายก็ได้ไหลออกมา มันคือความสุข ความยินดีที่เส้นทางนักเตะลิเวอร์พูลของเขาสิ้นสุดลงอย่างสวยงาม มันคือน้ำตาของความเศร้า ที่ไม่อาจรับใช้ทีมรักได้ยาวนานมากกว่านี้ หมายเลข 9 ที่แผ่นหลังของเขาจะเป็นตำนานของทีมไปอีกนานเท่านาน แล้วเราจะคิดถึงนายโรเบโต เฟมิโน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ